โทรมาเฮีย เบาหลายทั้งพ่อทั้งลูก หืม อย่ากักตันนะ มามาอยากเข้าทำสวนจังเลย แต่ไม่มีเวลา ทำงานวันนี้ ตอนนี้เพิ่งกะ พันนี้คำว่าพันนี้สวยเลยพี่น้อง สองโมงสองโมงสิบยี่สิบห้านาที เบิ่งแดดเลย ปัดน้ำเกี้ยวเขาเมียงไทยอะเลิศตอนนี้ มันไปแล้วไปแล้ว ลูเรียวไปไหนลูลูไปกินหญ้า กินหญ้าเป็นครึ่งว่าหน่อยนี่แหละพี่น้อง นะ คนลายมันมีเวลาหวีผมแหะ คนติดมือ กลับมามันเปียก ลูลู มันกินยางุบงุบอยู่ พาไปเบิ่งเพิ่นกินยา เพิ่นกินยากินยาแล้วก็มาอ้วกใส่เฮียนได้ประเทศนี้ จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เพิ่นกินยาแล้วพี่น้องเพิ่นกินยาเป็นเป็น เพราะว่าเอ่อเขามียาให้แมวต่างหากเวลา เราไปร้านอาหารแมว เขาสิมียาแมวขาย แต่บ่ซื้อมาให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นกินในสวนเหรอ <laughs> กินยาก็เป็น กินแล้วก็ไปอ้วก ใส่โซฟาพอเพิ่นแล้ว เพิ่นเห็นไหมเขี้ยว เขาสิกินอันนี้เบิด หืมแซ่บบ่ อ๋ออ๋อ ไม่กุดแซ่บบ่ กินยาก็เป็น เพิ่นเพิ่น